เอ๊ะ ทำไมพื้นหลังเปลี่ยนสีได้ล่ะ คงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเราสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังของภาพได้อย่างง่ายดาย เรามีคำตอบ ที่จริงเทคโนโลยีนี้เราจะเรียกว่า Green Screen แต่เพื่อไม่ให้ซ้ำกับใคร เราขอตั้งชื่อว่า Naive Background Color Changing Algorithm อืม ชื่ออาจจะยากและเรียกยาวไปหน่อย งั้นขอเรียกว่า กระบวนการเปลี่ยนสีพื้นหลังภาพอย่างง่าย
อย่างที่ทราบกันดีว่าไฟล์ภาพนั้นจะถูกเก็บอยู่ในเชิงตัวเลข ซึ่งเราสามารถประยุกต์นำข้อมูลเชิงตัวเลขเหล่านี้มาสร้างเป็นเทคโนโลยีต่างๆได้ สำหรับกระบวนการที่จะเสนอนี้ ไฟล์ภาพจะต้องมีพื้นหลังที่เป็นสีเดียวกัน ใช้เทคนิคของการแทนที่สี หลังจากที่ทำการแปลงไฟล์ภาพแล้ว ก็จะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนสีของพื้นหลัง โดยจะเริ่มอ่านค่าสีตั้งแต่พิกเซลแรก ถ้าค่าสีที่อ่านได้นั้นตรงกับค่าสีของพื้นหลังที่รับเข้ามา ก็ให้ทำการแทนที่ด้วยค่าสีใหม่ แต่ถ้าหากว่าค่าสีที่อ่านนั้นไม่ตรงกับค่าสีพื้นหลังที่รับเข้ามา ก็จะให้ไปอ่านค่าสีในพิกเซลถัดๆไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดที่พิกเซลสุดท้าย จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ภาพที่พื้นหลังได้เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว